กันตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
สวัสดีครับเอฟ ซีช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่สำนักปู่ใหญ่นะครับ
แล้วก็จะไม่มีการ ตัดตรงตัดต่อใดๆนะครับ
เราได้มาขอทำคลิปกับ
เมื่อพูดถึงเมืองบางบดนะครับมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะครับ
นะครับเพื่อขอความเมตตาจากปู่ใหญ่นะครับ เพื่อจะสมเกี่ยวกับเรื่อง
ทำให้เป็นความเชื่อของ
เมืองบังบดนะครับ
เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับว่าเมืองบางบดยังไงนะครับ
วันนี้ปู่ก็บำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ นาง
แต่ถ้ำนางเขานางนวลนี่มีเรื่องเล่าเป็นว่าเป็นเมืองนางนวลบางบดนี่แล้วกันนะครับ
นางนวลนี่นะครับ ถ้ำเขานางนวลนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะได้ รับทราบจากปู่นะครับบัดนี้นะครับ
สวัสดีครับปู่
สาธุสาธุ
ครับวันนี้เราจะมาเข้าเข้าเรื่องเล่าเรื่องเมืองบางบด แห่งถ้ำเขานางนวลนะครับ ว่าทำไมปู่ใหญ่เชื่อว่าที่นี่ เป็นเมืองบางบด เมืองใน เมืองอีกมิติหนึ่ง ซึ่งหลายคนพยายามค้นหาว่าเมืองบางบด มีอยู่ที่ไหนบ้าง ปู่ มาเจอที่นี่มาสะดุดที่นี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามาเจอที่นี่ได้ยังไงครับ
สมัยก่อนนี้เราจะฝัน
ครับ
ครับ
เราจะฝันเห็นแต่ ภูเขา นางพันธุรัตน์เนี่ยเป็นภูเขาครับถ้าเราดูกับมองไกลๆจะเป็นเห็นรูปนางพันธุรัตน์นอนอยู่
ครับ
หรือเออถ้าชาวเรือ ก็จะเห็นว่าเขาลูกเนี้ยเขาจะนับถือว่าเป็นเขาของพ่อปู่เขาใหญ่หรือพ่อเตี่ยเขาใหญ่หรือพ่อปู่ไรองค์เดียวกัน
ครับ
สมัยก่อนนี้วันโกนวันพระจะได้ยินเสียงสีพาทนาฏพล
อืม
ยังสอบถามได้คนเก่าๆที่นี่นะ
ครับ
ได้ได้ยินเสียงสีพาทนาฏพลตลอดเวลา
ปีพาทณละนาตะโพน
ดน
อืม
ดนตรีไทย
ดนตรีไทยก็ได้ยินเสียงอย่างเงี้ยตลอดเวลาทุกวันโกนวันพระ
ครับ
ตลอดเวลาและคนก็เคยขึ้นไปหลงข้างบนโน้นไปหลงข้าง บนเขาใหญ่อะ
ครับ
ไปหลงเสร็จเรียบร้อยก็ไปเจอสระนงสระน้ำไปเจอปลามากมายไก่กอง แล้วก็ ปักไม้ไว้ว่าจะเอามาเอาแห่มาอะไรอะไปเอาปลา
ครับ
พอกลับขึ้นไปทิ้งก็ไม่มีอะไร ก็เหมือนในถ้ำนี้แหละถ้ำนี้ยาวไปได้ ประมาณเจ็ดหกเจ็ดกิโล
ทำตรงนี้
ถ้ำตรงนี้ เลยตอนหลังพับก็จะมีนักพจน์พระมั่งฤาษีมั่งคุด เข้าไปจะไปแสดงพิหารจะไปเอาเหล็กไหลมั่งจะไปเอาสมบัติต่างๆนานา
ครับ
เลยพ่อปู่เลยก็สร้างพระพุทธรูปปิด
ปิดโอ้
ปิดตรงนั้นพ่อปู่สร้างเองนะพระใน
ข้างข้างใน
ครับ
ถ้ำในอ่ะเลยสร้างปิดคือไม่ต้องการให้ใครไปรบกวนเขาอะไรเขาเพราะข้างในจะเป็นสระน้ำมีดอกบัวและจะมีงูงูหงอนเฝ้าอยู่
ครับ ครับ
ในนั้น ก็สมัยก่อนนี่คนก็เข้าไปบ่อย และไอ้ส่วนสิ่งนี้เขาก็บอกว่าจะมีจะไปเอาของเลยพ่อปู่ก็ต้องสร้างสร้างปู่พ่อปู่ใหญ่ไว้
อ่า
กับปู่ศรีพุทธชงนาคราชกันไว้ทำไหน
ครับ
และข้างเราลอดไปถ้ำลึกเข้าไปไหนอีกแล้วก็สร้างกันไว้
อ่า
เพราะอันนี้จะไปทะลุถ้ำแจงได้
ครับ
แล้วไปทะลุป่าช้าวัดนิคมได้
ครับ
แล้วก็ไปทะลุที่บ่อเงินบ่อทองได้
ครับ
ไอ้ทางเนี้ยเป็นเมืองพันธุรัตน์
ครับ
ก็อย่างเหมือนที่เนี่ยที่ไอ้ที่จดคาถาไปจินดามณีเนี่ย
ครับ
ของพญาสังทอง
ครับ
พญาสังทองนี่เป็นพระโพธิสัตว์นะแปลงร่างเป็นพญาสังทองให้แม่นางพัดเนี่ยรับเลี้ยง
ครับ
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 จนที่ว่าลงชุบบ่อเงินบ่อทอง
ครับ
ได้คาถาจินดามณีปิยมันตังยสังโกมังสันทิเนงมัตตาปิตาวะโอตตังพุทธเจ้าราชาตาวังมังปจตุนบังกะเรเทโรตุโปเทวตุเทเทติกินทิโอสโกปชังชมกินเยวาทันตาวังกตาสิบโตปัตตุมิหิรปังอเยนี่คือถาจินดามณีของพญาสังทองที่แม่อนุวัตให้
ปู ทบทวนอีกทีนี้เผื่อคนจะไปใช้คาถาจินดามณี
จินดามณี
ของพระสังทองนะครับ
ไม่
เดี๋ยวปู่จะท่องให้ฟังว่ามาเลยครับ
อ่า เดี๋ยวก็ต้องรู้ว่าพระสังทองนี่คือเป็นพระโพธิสัตว์นะแปลงร่างเป็นพญาสังทอง
ครับ
ครับ
แล้วก็มาให้แม่นางพัน รับเลี้ยงไว้
ครับ
เลยพระแม่นางพัดนี่ก็ให้ คาถาเรียกเนื้อเรียกปลา
ครับ
นั่นคือคาถาจินดามณีด้วยจินดามณีปิยะมันตังยาสังสถังกุมังสันติเตเนมาตาปิตาวาโอตตังปพลราชาธรรมราชาตาวังมังโปตาตุราชาตุโนทีทีปังกเรเทโรสุโปสิกิติโอทโกปัชังเมกิเนวัทันตาวังกันตติโตภวันตุมิสิลพัง ปาปนิจกกสิริปุตโตภวันตุมิสิพังอะนะเยด้วยนโมยะนำทาโสทยะด้วยเถิดใช้คาถาตัวนี้คำว่าอดไม่มี
ครับ
จะมีกินตลอด
คาถาจินดามณี
จินดามณีของพญาสังทอง
จินดามณี
ครับ
ครับ
ก่อนจะใช้คาถานี้ต้องนึกถึงพระแม่ปังพุทธราชก่อน
ครับ
แม่นางพัดให้ให้คาถาจินดามณีแก่พญาทองคาถาเรียกเนื้อเรียกปลา
ครับ
เรียกโชคเรียกลาภความเด็กเข้ามาพ่อปู่ก็ใช้ตัวนี้ตลอดเวลา วันไหนไม่มีแขกไม่มีเงินใช้นะก็ลองท่องดูเอ๊ะมันก็มา
ครับ
ครับเฮ้ย
มันก็ก็มันก็ได้มันอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่เรา
ศรัทธา
ใช่เราต้องเล่น
ต้อง
ครับ
ถ้าได้คาถาไปไม่เล่น
ศรัทธา
มันก็ไม่ได้
อ๋อ
ต้องใช้ต้องฝึกต้องบริกรรม
ต้องใช้ต้อง
ต้องฝึกจิตให้นิ่งท่องไปอะไรไปนั่งจิตนั่งหายใจเข้าพุทธายายดอกโทจิตเมื่อจิตนิ่งแล้วก็ท่องไปเลย
ครับผม ครับ
จินดามณีปิยมันตังยตังทุกุมันตติเนมัตติวะอุตตังปุจจันทะเลสตมังมาปุตตนุทุปังกเรเทโรสุโปนิกิติโอตโกปะชังเพ่งเกินเนวทันตวังกันติโตวัตตุมิลังอันเอเราก็ใช้ด้วยด้วยนโมวิทยานำทะโสทยะโสทยะคือบางคนรู้เข้าใจไหมเสร็จแล้ว
ครับปู่มีคนเคยมาเอาสมบัติในถ้ำนี้ไหม
มี
อ่าปู่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ตอนนั้นเป็นใน เขาบอกเขาได้ลายแทงมา
เขาได้ลายแทงมา
ได้ลายแทงมาเป็นในเซียนจากภูเก็ต เขาก็บอกพ่อปู่ขอเข้าถ้ำได้ไหม ก็ได้ลายแทงมาแล้วบอกเข้าไปที่ก็ก่อนเข้าไปเอาใส่ถิ่นไปสักเจ็ดม้วนนะ
อ่า
ถ้าถึงตรงไหนเราก็การ
ผูกต่อไว้
ครับ
ก็ต่อก็ต้องผูกผูกจากท้าววิษณุเข้าไป
ครับ
แล้วเอาเข้าอะไรเขาก็เข้าไปเข้าไป ตั้งแต่ เช้ามืดอ่ะกลับมาอีกทีประมาณสามทุ่มฝ่าเขาก็ได้ของมา
อ่า
อืม
ได้ทองคำแท้ๆมา
ครับ
ครับ
นั่นคืออะไรแท้ก็ให้
ครับ
พาข่าวนี่มันดังไปคนนี้คนนู้นก็จะมาเอาเหล็กไหลคนนี้ก็จะมาเอานู่นเอานี่ตลอดเวลากระทั่งพระมาจากเมืองกงเมืองกาญหรือจากที่ไหนก็ตามแต่มา ได้พ่อปู่รำคาญ ถามว่าเป็นไอ้ฤาษีโง่มั่งอะไรมั่ง เหล็กไหลมากมายทำไมไม่เข้าไปเอา
อ่า
มันไม่
สมบัติมากมายทำไมไม่เอา
ไม่ใช่ของเรา
เราก็บอกเราขอยุ่งโง่ๆอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติลงมาในนี้มีพระทองคำจริงๆ
ครับ
อ่า
และพ่อปู่ขุดได้ด้วยขุดได้เก้าองค์
ครับ
อ่า
แล้วก็สำนักพุทธเอาไปอะไรเอาไปแล้วก็แบ่งกันไปอะไรไปพ่อปู่ก็เอาสถิตไว้ในนี้องค์
ครับ
ครับ
เก้ากิโล
ครับ
พ่อปู่ก็เอาไว้บูชานี่เนี่ยแล้วก็ห่อหุ้มด้วยปูน
อืม
ปู่คนเจอคนจากเมืองบางบทครั้งสุดท้ายประมาณปีไหน
ไอ้เรา
หรือมีคนหลงเข้าไปครั้งสุดท้ายปีไหน
สองพันห้าร้อยหนึ่งมั้งปะนั้นที่ว่าที่นั่นนะ
ครับ
ครับ
ไอ้ชื่อในปุ่น
อ่า
ในปุ่นนี่หลงเข้าไปข้างในในเมืองบางบดเนี่ย จนญาติพี่น้องเขาว่าตายกันหมดแล้วนำกุลจัดจำ
นายปุ่นจันแจ่ม
อืม
ตระกูลเขายังมีนะครับ
ตระกูลยังมีอยู่แถวนี้เอง
อ่าคนแถวนี้
อืมแล้วก็เข้าหายไปหายไป ไปนานนะ แล้วตอนหลัง ออกมาที่ว่า เหมือนที่เขาเล่าเล่ากันอะ
อ่า
แล้วก็ได้มาอะไรมาตอนหลังเขาก็ ทำผิดกฎในนู้นอะเพราะในนู้นเขาอีกเมืองบุบดเขาตั้งสัจจะบารมีเป็นที่ตั้ง
ครับ
มันมีการพูดโกหกกันอะไรกัน
ครับ
แล้วก็ออกมาอีกทีญาติพี่น้องก็ แก่ลงหมดแล้ว
ครับ
ไปอยู่นั่นไม่นานแต่มันมันผิดกับเมืองข้างนอก
อ่า
ออกมา
เขายังหนุ่มอยู่
เขายังนุ่มเหมือนเดิมสภาพเดิม
อ่า
แต่ญาติพี่น้องนี่แก่ล้มหายตายจากกันมั่งอะไรมั่ง
ครับ
แล้วเขาก็มาบอกเขา ชื่อไหนนี่นี่นี่ในปุนจันแจ่มแล้วเขาก็รู้กัน
อ่า
แล้วก็ที่ว่าเราสัมผัสได้นะเวลาออกเขาจะมี ออกทางเนี้ยทางนี้เป็นในนี้ถ้ำนี้เป็นถ้ำน้ำเป็นถ้ำเป็น
อ่า
เวลาเขาออกไปขาจะลอยไปเงี้ยออกมาเนี่ยแล้วก็จะมีใบไม้ปิด
อ่า
เวลาเข้าเข้าทางนี้
ครับ
ครับ
เวลาเข้านี้ไอ้นี่เป็นไอ้ถ้ำเนี่ยเป็นเป็นสะดือของนางพันธุรัตน์นะ
ครับ
ครับ
เป็นสะดือของนางพันธุรัตน์เลย
ครับ
ครับ
ในนี้มันมีอาถรรพ์ต่างๆนานาถ้าคนไม่ดีอยู่ไม่ได้
ครับ
ครับ
นั่นแล้วเมืองบทมีจริง
ครับ
มีจริงๆมี
อืม
เมืองบางบทมีจริงทำไมปู่กล้ากล้าพูดเลยว่าอุ้ย
จริงๆ
หลายคนพูดว่ามีจริงแต่ไม่ไม่ไม่เคยเห็น
เพราะเขาไม่เห็น ไม่เคยเห็น ผมก็ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
พ่อปู่นี่เคยสัมผัสเคยเห็นมาแล้ว
อ่ะปู่เล่าให้ฟังเหมือนโม้เลย
อ่าเหมือน
สำหรับคนที่ไม่เคยเชื่อเมืองบางบท
มันไม่ไม่
อ่า
ไม่ใช่เรื่องจริง อืม
บางคนเขาว่าไม่ใช่เรื่องจริงเราไปเล่านิทานแล้วกันเนี่ยที่พ่อปู่อยู่ในนี้
ใช่ ครับ
หมายความเขาออกไปจากเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยที่แรกเป็นเหวลึกเลยพ่อปู่ก็กั้นไว้
ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยเป็นถ้ำน้ำไหล
ครับ
เขาเรียกถ้ำเป็นเขาจะออกไปทางน้ำไหล
ครับ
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 ออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเขาจะย้อนมาหน้าถ้ำ
ครับ
เป็นใบไม้ใบเขาก็มาวางปิดไว้
ครับ
อืม
ปิดไว้เนี่ยเวลาเขาซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเขาก็จะเข้าถ้ำเนี่ยเขาก็หงายใบไม้แล้วก็เข้าทางนี้
ครับ
ที่พ่อปู่อยู่ในนี้นะ
ครับ
หรือจินตนาการเองไม่รู้นะพ่อปู่มีเมียในนี้สามคน
ครับ
แม่หญิงใหญ่ที่ลูกอยู่ข้างในเดี๋ยวไปถ่ายข้างใน ที่หญิงใหญ่กลางน้ำแม่หญิงใหญ่นี่เมียหลวง
อ่า
ครับ
แล้วก็นี่เจ้าคือเจ้าของถ้ำแม่สีนวลองค์สวย
ครับ
ครับ
อ่ะเป็นพี่แม่บนทาทิพย์องค์นั้นเป็นน้องเจ้าของถ้ำเมืองลับแล
ครับอ๋อครับ
อ่า
เนี่ยพ่อปู่ก็ เวลาไม่มีใครก็คุยกันแค่เนี้ยสามคน
เออ
คนนี้นี่พอปิดไฟมันจะมืดหมด
ครับ
ครับ
ก็คุยกันอะไรเหมือนเหมือนเราคุย คนบ้า
อืม
ครับ
เพราะว่าพ่อปู่คนบ้าบางที
มันเป็นอีกโลก
บางทีก็ฟังข้างนอกว่าพ่อปู่คุยกับใครงงงังงงงังงงงัง แค่นั้นพ่อปู่อยู่ในนี้ทำไมต้องปิดไฟทำไมต้องอยู่เงียบๆยิ่งอยู่ข้างในทำไหนตรงนั้นนะ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนรับแขกข้างใน
ครับ
เลยไอ้พอดีจิตใจมนุษย์มันสกปรกเกิน
ครับ
ครับ
เราจึงว่าออกมารับตรงนี้ ไอ้นี่เหมือนมีสามตอน ตอนหนึ่งตอนสองตอนสาม
อืม
แค่นั้นก็เหมือนพ่อปู่นิมิตอะ ว่ามีพระนาคพญานาค เก้าเสียน เก้าสีอันอีกอันอยู่ข้างในโน้นอีกอันอยู่ตรงนี้อีกอันอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยหินก้อนนี้เห็นไหม
ครับ ครับ
ครับ
เป็นหินนั่นนะที่เป็นเป็นงูโน้นอันโน้น อ่ะ
ครับ
อ่ะ
อ๋ออันนั้นนะนะ
เอออันเป็นหินทั้งหมดเลยและข้างในที่แท่นนั่งนั่งนั่งสวดปริโมกข์
ครับ
สมาธินั่นก็เป็นหิน
ครับ
เมื่อก่อนเป็นมังกรเลยหลวงปู่สิเมงเขาระเบิด
ครับ
เลยมันหักไปเลยให้ช่างมาต่อช่างว่าต่อมังกรต่อไม่ได้แล้วก็ต่อเป็นห่วงงูนั่นก็คือพญานาคกัน
ครับ
ที่ลงตายพ่อปู่แล้วข้างในมีน้ำร่มเย็น
ครับ
ข้างในร่มเย็นไม่ได้ยินเสียงข้างนอก
วันนี้เขาดูได้ไหมครับดูชมได้ไหม
ได้เดี๋ยวก็อยากให้ข้าไปถ่ายทำข้างในแต่พอ
ได้ได้
อันนี้ไปถ่ายทำเองแล้วพ่อปู่ก็นั่งนี่
ครับ
แล้วก็อยากให้เดินไปดูนี้ทางนี้ที่ปล่อยปงปล่อยปลา
ครับ
เป็นถ้ำน้ำแล้วก็
ไปทะลุตรงไหนครับถ้ำนี้
ไอ้ไอ้ทางนี้ก็ไปสู่ไอ้ทุ่งนาชาวบ้าน
ครับ
ไอ้ทางโน้นก็ไปไอ้ไป ที่
ถ้ำแจง
ถ้ำแจงที่ว่ามีพญานาคใหญ่โตนั่นแหละ
ครับ
ไปโผล่ตรงนั้นได้
ครับ
แล้วก็ไปโผล่เลยนั่นไปอีกใต้ไปอีกไปโผล่ที่ ไอ้บ่อเงินบ่อทอง
ครับ
ครับ
ไปที่อุทยานนู่นเลย
ครับ
นั่นโผล่ข้างหน้ามันยังวนไปวนมาวนไปนะ
โหนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างดีเลยนะครับเนี่ย
มัน มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ได้มันเพราะเวลาเข้าไปมันรำคาญมันต้องมีสายสิญจน์ไปถ้าคนไม่ดีไปทำผิดกฎอะไรครับงูมันจะกัดเอาอะไรเอา
ครับ
อืม
เราจึงไม่อยากให้เข้าไปไงหรือใครอยากเข้าไปก็เข้าไปเราก็ไม่ได้ห่วงห้ามแต่อย่าไปอวดคุณวิเศษ
อืม
แค่นั้น
ครับ
เราก็ไม่ได้เก่งนะ แต่เราหมายความเราปฏิบัติอยู่ในนี้ ถ้าคนไม่ดีจริงอยู่ในนี้ไม่ได้
ครับ
แล้วแล้วคน คนไม่ดีมาสัมผัสพ่อปู่นะ มันต้องเป็นอันเป็นไปหมดเลย
อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อยู่ไม่ได้มันเป็นไปเหมือนเขาไล่ออกไปออกจากไปนะ
อืม
อ๋อมันถึงเวลาเขาเขาจะไล่ออกไป
ต้องไป
ออกไปเลยถ้าคนไม่ดีออกไปไม่เลยคนคิดไม่ดีก็พ่อปู่อะไรนะนะสังเกตไปแล้วชิบหายไว้วอดทุกคน
ต้องไป คนที่มาล่าสุดนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลย
มันนี่นี่ไม่รู้ให้ให้ดูกันยาวๆต่อไป
ครับ
แค่นั้นมันเป็นอย่างนั้นแล้วพ่อปู่ก็ ก็ไม่ได้เก่งก็ไปบัติอยู่อย่างเงี้ย หวังว่าพ่อปู่มานอนลงสร้างภาพกูสร้างภาพมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ปู่ปู่คนคนในเมืองบางบทนี่เขากินอะไรหรือเขาเขาไป
เขาก็เหมือนเรานี่แหละ อาหารการปลาทำบุญใส่บาตรเหมือนกันหมายความมานานๆจะมีพระอรหันต์เข้าไปบิณฑบาตทันทีหนึ่ง
อืม
แค่นั้นไอ้พระพระอรหันต์ที่ว่าดำรงด้วยธาตุขันธ์นะ
ครับ ครับ
ครับผม
เขาก็ยังมีชีวิตเหมือนไอ้ พระอุปคุตแหละ
ครับผม
พระอุปคุตนี่ยังมีชีวิตนะแต่ไปนั่งมาฝักบารมีในแก้วสารพัดนึกสามพระองค์
ครับ
ที่ใกล้ก้นทะลือทะเล
ครับ สะดือทะเล
อ่าตั้งอยู่สามพระองค์
ครับ
องค์หนึ่งคุมเมืองบาดาลตั้งแต่สิบห้าชั้นดินขึ้นมาถึงมนุษย์โลก
ครับ
อีกองค์หนึ่งไอ้คุมมันสวงสวรรค์วิมานมาประเทียน
ครับ
อีกองค์หนึ่งคุมในโลกมนุษย์เพราะโลกมนุษย์นี่ไม่ฟ้าบางคนนี่ทำเหี้ยก็ได้ชิบหายก็ได้ตรัสรู้ก็ได้สำเร็จก็ได้ นั่นพระอุปคุตจึงนั่งมันเพียนเพียนเช่นนั้น
ครับ
ก็เหมือนพระไอ้ หลายๆพระองค์ที่ยังมีชีวิตอยู่อะ
ครับ
เทพโลกอุดรเหมือนกันดำรงด้วยธาตุขันธ์
ครับ
ยังไม่ว่าหลวงพ่อ ปู่คำอะไรเงี้ย ในแก้ว
ครับ
อาจารย์โชติ องค์หลวงพี่โชติพวกนี้ลงขันทั้งนั้น
ครับ
ครับ
ดำรงขันที่ธาตุสี่ ที่อยู่ได้
ดินน้ำลมไฟ
แค่นั้นเราถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ทุกคนเนี่ยสามารถมีตาที่สามได้หมดไม่ว่าไตรเทพหรือว่าลำใหญ่นั่งสมาธิเนี่ย ฐานหนึ่งฐานสองฐานสามฐานสี่ฐานห้าฐานหก
ครับ
ได้เหมือนกันใครเข้ามาเนี่ยเรารู้จิตรู้ใจเขาหมด บางคนเปิดตำราเขียนบางคนก็ไม่ดูตำราเขาเขียนอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
เพื่อมาให้เขารู้
เรียกปู่รู้ไหมว่าผมเป็นยังไงอะไรยังไง
ไม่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 เก่งไม่เก่ง
ไม่รู้ เอาเหรอ
ไม่เก่ง แค่นั้น คนเราเนี่ย ฐานนั่งสมาธิฐานหนึ่งอยู่ไหนฐานสองอยู่ไหนฐานสามอยู่ไหนฐานสี่ฐานห้าอยู่ไหนฐานหกอยู่ไหนฐานเจ็ดอยู่ไหน
ปู่ ปู่ปู่แล้วอย่างตรงเนี้ยเป็นเป็นสมบัติใครหรือเป็นที่อนุญาตใช้ใช้ยังไงครับ
อันนี้หมายความว่าที่พ่อปู่เนี่ยข้างนอกเนี่ยสามไร่ฝ่า
ครับ
และพ่อปู่ได้เขาอีกหกไร่
อ่า
ออกโฉนดให้
ครับ
หกไร่หมายความพ่อปู่ก่อนตายไปอะไรไปก็เป็นที่ธรณีสงฆ์ไปไง
ครับ
มอบให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ไปเลย
ครับ
เป็นวัดไปเลย
ให้เป็นวัดไปเลยก่อนที่จะตายลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ชื่อวัดอะไรครับตอนนี้มีตั้งชื่อไว้ยังครับ
ตอนนี้ก็ที่ทำเรื่องไปไอ้ เขาของอนุมัติแล้ววัดถ้ำนางนวล
ถ้ำนางนวล
โอ้ถูกต้องครับสวยสวย
อ่ะปู่ทำไมว่าถ้ำนี้ชื่อถ้ำนางนวลมันมีนกนางนวลหรือหรืออะไรครับ
ชื่อเพราะ พระนาง
มันมันเป็นชื่อไอ้หมายความนี่ไง
เจ้าเจ้าของเจ้าของถ้ำเจ้าของถ้ำ
มัน ดึกดำบรรพ์เจ้าของเมืองลับแลไง
อ๋อ
ครับ
แม่สีนวลทองสวย
อ๋อ
แม่สีนวล
ถ้ำแม่ศรีนวลวัดถ้ำแม่ศรีนวล
อ่า อ่าแล้วก็เรียกถ้ำนางนวลไป
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่นกนางนวลไอคน
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อศรี
ผู้หญิงไอ้ชื่อนวล
อ่าชื่อ
นวลอ๋อ
ก็ก็คือนางนางนวลเป็นคนเมืองบางบท
นวล ที่ใน ในปุนเขาเล่าให้ฟังมานี่แหละ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ่า
อ่า
ครับเข้าใจละ
แล้วจะเป็นถ้ำนางนวลไง
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ไม่ไอ
ไม่ได้เกี่ยวกับนกนะครับเป็นชื่อ
ก็ ไม่เกี่ยวกับนกเลย
คนเจ้าของถ้ำ
ชื่อ
นางชื่อยายนวล
เอ่อเอ่อ
อย่างนี้ก็จะเรียกว่าถ้ำวัด
พี่นวลน้องนวล
วัดถ้ำ
อ่า
อานวลป้านวล
แม่ศรีนวล วัดแม่
ครับผม
คุณหญิงนวลอ่า
ศรีนวล อืม
อ่า
เลยเป็นชื่อถ้ำนางนวล
ครับ
แล้วก็ต้องเอาใช้อย่างนี้บางคนก็ว่า ทำไมไม่ใช้ชื่อนั้นชื่อนี้เราเราบอกไม่ไม่เอาแต่ตอนนี้เราลังลงในใน location อ่ะใครกด location เพราะว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมถ้ำนางนวล
ครับ
มันก็จะขึ้น location ที่เนี่ยที่ไอ้ทางนี้ทำไว้
ใช่ อ่าผม
ครับ
อ่ะ
ครับ
ก็ก็ก็อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ปงบป่าไม้เขาอนุมัติหมดแล้ว
โอเค
ปู่แล้ว เกิดช่วงชีวิตที่ผ่านมาเคยได้ยินเสียงอะไรไหมหรือได้มีสามคน
ได้ยินแปลก
มันไอ้มันมัน มันเป็นข้าวเล่านิทานให้ฟัง
ครับเอาเล่านิทานดีกว่า
ๆเล่าเล่าได้ครับเล่าได้ครับอยากอยากอยากฟัง
ก็เหมือนว่า คนออกไปเนี่ย
ครับ
เรานั่งอยู่นี่เราก็เห็น
ครับ
ครับ
เข้ามาแล้วก็เห็น
อืมคนเข้าคนออกเราเห็นหมด
เห็นเห็นหมด ก็เหมือนในกล้องวงจรเลย
ครับ
ครับ
แต่เวลาออกไปก็จะลอยตีนลอยออกไปเข้ามาลอยไม่ติดดินไม่ติดดิน
ครับ
แล้วเข้าไปอยู่ในนั้น
อืม ครับ
เราเราสัมผัสได้แล้วก็จะมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขาจะมาบอกเราก่อน
ครับ
ทุกครั้งไป อย่างเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนก็บอกโอ้โหคนยิงปืนเข้ามาในเนี่ย
ครับ
นั่งหอใหญ่มาเลยนะยิงปืนเข้ามาตุ้ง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 
ครับ ครับ
ทำลายถ้ำนางนวลเนี่ย เรานิมิตอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
แต่ว่าผมจะมาเมื่อคืนนี้
มันไอ้ คนใหญ่จะมา
ผมจะมาไงเมื่อคืนผมก็เลยมาก่อนมั้ง
เลยนี่เราก็ แล้วเขาก็จะบอก เลยพอดีตอนเช้า
ครับ
เราก็แก้ฝันปนปี้กลุ่มจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็แก้ฝันใช่ไหมแก้ฝันสวดมนต์อะไรเดี๋ยวทางนู้นโทรมาแล้ว
ครับ
ทางไอ้ สมศักดิ์ศรีสันนะ
อ่า
คณะทำงานของมทสองโทรมาแล้ว
ครับ
ปู วันนี้ หลวงพ่อเซ็นให้นะ
อ่า
เป็นวัดอ่ะ
ครับ
หลวงพ่อเซ็นนะหลวงพ่อเซ็นนะอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วก็บอกมาต่อไปก็ เวลาไม่มีสังขารเวลา ไม่มีตัวไม่เป็นของปู่ปู่ก็เหลือสังขารที่ถ้ำนางนวลเนี่ยอันนี้ก็คงเป็นวัดอยู่ถ้าใครอยากเยี่ยมยาปูมาหาปูมากาปูก็
ครับ
พ่อปู่ก็นอนข้างใน
ปู่ มาอยู่ที่นี่ทำพิธีกรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเบอร์ติดต่อไว้นะสำหรับคนที่อยากมาอ่ะ
ตัด อืม ตัดเวรตกรรมคาถาตัดเวรตกรรมได้มาจากเวลาตาย
ครับ
ครับ
อย่างเจริญคุณหลวงพ่อฉุยให้มา
ครับ
ครับ
คาถาเจริญคุณ
อ่ะ เดี๋ยวนี่นะครับเดี๋ยวเราจะคุยคาถาเจริญคุณ ว่ายังไงครับปู่
อิคโตโสภวะพ่อปู่โคสันเทอเตริญคุณพ่อคุณแม่คุณพระคุณเจ้าทั้งสี่เหลี่ยมแปดคุณฟ้าสิบห้าเจดินสู้สมุทรสายสินทโรคอนันตวันลงมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องล่างณปฏิธรรมฐานที่ทำแห่งนี้ลงนี้ลงศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ในการตัดเวรตัดกรรมตัดคุณรวมคุณแสงพุทธเวทผลเจ้ากรรมในเวรตัดสิ่งดีออกจากตัวตนณปัจนี้ด้วยเถิดพ่อปู่จึงขอสรรเสริญเจริญคุณพระบิดายิเบคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิศสามเก้าคุณเจ้าห้าหกธรรมเจ้าสามแปดเจ้าสิบสี่คุณพระแม่ธรณียีเบ็ดคุณพระแม่คงคาสุดช่องคุณหลวงคุณไฟใจคุณอากาศเบคุณสินว่ายี่สิบสี่คุณสินห้าคุณสิบแปดคุณสี่สิบคุณสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดพนาคาคุณต้าคุณมักสี่คุณสี่นิพพันหนึ่งก็มาเป็นที่พึ่งแห่งพ่อปู่ในเราในเดือนถัดกุศลธรรมที่วิชาแก่กล้าจบสิบภาษากถาคม ของพระป่วยคือในขังให้ศักดิ์สิทธิ์พุทธังศักดิ์สิทธิ์ตังมังศักดิ์สิทธิ์ตังกังสติกาตาดันนะมามิหังมีได้ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในตนพระปู่จงโหอำนาจพระธิปัจจันสิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดพระสิบเก้าพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเกศเก้าพระเสาร์สิบพระราหูสิบสองจะเข้าเจ้ากระแสพอดีขอที่การนี้ให้รุ่งโรจน์เรืองรองสมปรารถนาที่การวันนี้ด้วยเถิดโหอำนาจท้าวเวสสวรรณโนพึงเดชคุมาเรศคุมารายคุณเป็นอินกุลพรมคุณมยมคุมการคุณท้าวกบาลสีคุณพระภูมิเจ้าที่คุณพระชัยยะมวยฟุ้งคนนับถือคุณคาถาลิขิตคุณครูเป็นนกคุณครูเป็นในคุณปู่ศรีนารอดนารายกสปะไตพระมงคลปู่แก่ปู่จีวงัดปู่นางปู่ตาไฟมันโกปู่ศรีตัวบนไตที่เป็นใหญ่ในโลกมีเพียงสิบสามพระองค์มาสิงมาสู่จนพระบุตรการนับปัตนีด้วยอมฤอมเลออมเลอพระเผือนโมยาทุทยปู่สี่ร้อยแปดพระองค์จงเอามาอัปนีให้พระปู่นับปัดด้วยเถิดจิปีเสขิเปเสขิสิเตจิเจรุนินโมชาทุทยปู่สี่แปดหมื่นองค์อันนั่งจงกรมในธรรมในคูหาสวนเทบาเดชะในแก่กรรมหนุนดวงนุนทุกหลักความเด็ดนุนอิกวิติตมัตุตินายไทติเมเตติด้วยโมยาทุทยจงขออำนาจองค์สมมาเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่ธรรมขันธ์ทุกๆมังอบอุ้มพระปูให้มีเดชมีสีให้มีบารมีอันแก่เก้าปัจนี้ขอคุณนางทำคุณนางสร้างคุณนางให้มาเป็นที่มาที่ตั้งที่พึ่งวรานีด้วยที่ตั้งพยังปสิทธิคาถาแต่ยุกนังเตชุวายุอโปกาสิทธิอินอำลมไฟมาช่วยพ่อปู่นับปัจนีด้วยพิธีปีดามานาอินทามอีสวะสุสวะอิตนะมามิให้ชัยโยให้ชัยยะต่อไปในการทำกรรมนับปัจนีด้วยเธอเออเอออันนี้เป็นเพียงเบื้องต้น เป็นการเบื้องต้นที่จะสวดตัดเวรกรรมเพราะสวดทิ้งต้องใช้เวลาสี่สิบเก้านาที
ครับ
ถึงห้าสิบนาที
เกือบชั่วโมง
ครับ
ไอ้นี่หมายความว่ากถาอันนี้ของพ่อฉุย
ครับ
ครับ
พ่อฉุยให้พ่อปู่มาเวลาตาย
ครับ
พ่อปู่จึงใช้ตัวนี้ทุกครั้งไปที่จะเจริญคุณในการทำทีการต่างๆให้ขึ้นในการศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ครับ
คนอื่นไปใช้ทำไมไม่ศักดิ์สิทธิ์ล่ะ
อ่าอ๋อเขาไม่ได้ไม่ได้รับมา
อืม ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้ครอบ
รู้คาถาแต่ถ้าไม่ได้รับการประสิทธิ์
มันมีอีกมันก่อนที่สวดมันมีตัวที่เราต้องกลืนน้ำลายเข้าไปในใจแต่เราไม่สามารถบอกให้
มีคลิกมีคลิก มีคลิกมีเทคนิคอยู่ครับ
ใช่บางคนเหมือนกันแค่แค่นี้ยังผิดเลยที่ว่าอีดิโสพระวัดจงโคอัญเชิญองค์สมมาเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าดูกระหม่อมแต่ตนพระปูโดยอิโสพระวัดจงโคอัญเชิญพระธรรมอยู่ตาทรงทองข้าไปแสงสว่าง
ว่า ครับ ครับ
ให้พระปูในการทำทีนบัดนี้ด้วยเถิดบางคนเป็นไงไหม อิติปิโสพระวาจงโคอัญเชิญพระนารายณ์สิบฝาจงโคอัญเชิญพระพรหมพระบัตมันผิด
อ้าว
พระพรหมเนี่ยต้องอยู่บ่าขวาพระนารายณ์ต้องอยู่บ่าซ้าย
ครับ ซ้ายเออ
อย่างเพื่อนคุณนะใช้ผิด
<laughs>
แต่ไปก็ใช้ผิด
ครับ
เราก็มันมันมีบทบอกทุกบทก็เหมือนขออัญเชิญขออัญเชิญพญานาคอังสัสิบวันเป็นเศษสังวันนังคงข้างนบะอิโสพระวัดจงโคอัญเชิญประการเป็นเป็นลงใจพ่อปู่ตอมนี้พ่อปู่จะว่าคาถาบทหนึ่งบทใดเกิดความศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในการทำกรรมนับบัดนี้ด้วยเทินเห็นไหม ก่อนจะได้เวทมนต์เนี่ยมันต้องมันมันต้องไอ้สักคงสักเคก่อนแล้วก็ต้องขออนุญาต ไอ้บทนี้ก็สำคัญที่ว่าอิติปิโสภวาสิบนิ้วพ่อปู่คนองค์กาไหว้พระเทวาในรูปพิภพจังหวัดลงเขตพระเขตกรุงเขาเทพเจ้าอันเนืองแน่นอยู่บรากาศที่มาดมาดบนเทียนเทพเจ้าที่อยู่กอเฟนอันน้อยใหญ่เทพเจ้าที่อยู่ในป่ามีต้นไม้ใหญ่เทพเจ้าอยู่บ้านหลวงเรนาเทพเจ้าอยู่ในเรือนหลวงเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่เหวหนองคลองใบสมือแม่งกันหนึ่งยักษ์คันคุมนาคามเทพเจ้าทั้งร้อยแปดองค์รัสีและแปดมันฟ้าสิบห้าเชดีส่วนหมดไส้สิ้นทรกอนาจวานลงมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องหลังในยุยเดินธรรมทานที่ทำในนี้ลงลงศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ในการตัดเวรตัดกรรมตัดคุณลงคุณใจก็ท้าวเวทมนต์นับบัดนี้เวเถิด บทนี้เข้าป่าเข้านั่นนะการผีใต้หงใต้หา
ครับ
บางคนเอาไปไม่มีใครที่ไปฟังฟังอยู่นะแต่เขาอัดคลิปนี้คนคงไปจดท่องอีกเยอะหรอกแต่
ไม่เป็นไรครับเป็นทานเป็นทาน
ก็เป็นทานบารมีเขาจะ
ให้เป็นทานบารมีสืบสานต่อไป
แค่แค่แค่ แค่แค่นั้น
จะได้ไม่หมดไม่หมดไปกับปู่
เออเข้าใจไหมบทนี้ส่วนมากไม่มีใครใช้กันแต่เป็นคนที่ถูกต้องไม่มีใครใช้กัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ไปใช้บทอื่นบทนู่นบทนี้กันอะไรกันก็เห็นฤาษีรุ่นใหม่ก็แอบจดไปใช้กันมากมายแก่กอง
ครับผม ดีครับดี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 เพราะว่า
แต่แต่ก็ใช้ไม่เหมือน
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ใช้ไม่เหมือนกันบางคนเทพทั้งแปดทิศยังไม่รู้เลยชื่ออะไรมั่งอะไรมั่ง
อ่าครับมีมีมีตรงไหนมั่งปู่ครับขอ
ครับ
จะไปท่องหรือไงหรือจะไปแบ่งให้คนอื่น
ไม่ไม่ไม่เผื่อเผื่อไว้เป็นทานให้กับลูกหลานต่อไป
มันใน มันมัน แต่ตัวตัวกั้นใจแล้วไม่บอกนะ
ครับ
ครับ
เราจะบอกว่าไอ้ตัวธรรมดามุตาทางทางทางทิศบุรพาแล้วกัน
ครับ
ทางทิศบุรพาเขาว่าอี ราชาคตาราชาจงโคอัญเชิญเทวดาฟ้าดินจำอยู่ทางทิศบุรพาชื่อว่าพญากาถุเจ็ดแบกลงเสด็จมาที่นี่ทำกรรมวิธีอันเป็นมงคลมหาคนช่วยแบกความมั่งมีสีสุขแบกความเล็กก็อยู่ตนพ่อผู้ใหญ่มาเหยียบน้ำบัดนี้ด้วยเถิน นะมันก็จะมีบอกนะ
ครับ
แต่ละทิศแต่ทิศก็มีเทพบอก
ครับ
ก็เลื่อนไปทิศทักษิณเลยนะ ติเออปิสัม ละโลปุตตะพุทธังโขกันเชิญเทวดาฟ้ายิงตามอยู่ทางทิศสิงจิพนารายขึ้นทั้งหมดพนารายขึ้นเจ้าขาเอ้ยจงมาขับมาเกิดมาเรื่อยมาไหลเอาความมั่งมีสีสุขความร่มเย็นสุขให้ก่อเกิดได้ทำนางนวลนับบัดนี้ด้วยเธอ เนี่ยก็จะมีบอกนะ
ครับ
อ่ะที่แบบข้ามไปที่ประจิมเลยนะ
ครับ
พระสัม สัมสัมวิตเทพะยังขออัญเชิญเทวดาฟ้าดินสิ่งไรประจำอยู่ทางที่ไปจิมจุวพนารายฝั่งจากถึงได้พบสงช้างเผือกงาดำจงมาอบอุ้มในตัวรนพ่อปู่นับบัดนี้ให้เกิดมหามีขึ้นอยู่เหนือเชิงทางเผือกงาดำโดยการด้วยอำนาจมหากระบะเดชะให้ไม่ได้สูงสุดในต้นพบใหญ่มหาเทพนับบัดนี้ด้วยเถินนะตีก็ไปทิศที่แปดเลยทิศอีสาน
ครับ
มันก็มีมันก็มีบอกหมดทุกทิศแหละ
ครับบอกไว้เพราะว่าเป็นมันจะได้เป็นสมบัติลูกหลานต่อไป
เนี่ยมีมีมี มีตัดกรรมแล้วมีอะไรต่อครับปู่
มีแต่กันแล้วก็เสริมบารมีเรียกโชคเรียกลาภเรียกความสำเร็จเข้ามาอยู่ตัวตนเราก่อนที่จะทำอะไรต้องดูดวง
ครับ ครับ
การดูดวงพ่อปู่จะบุกพูดตรง
ครับ
ครับ
ๆแค่นั้นการดูดวงแล้วก็ทำตามพ่อปู่
พูดตรง
ประสบความ ประสบความสำเร็จทุกคน
เป็นจริงนะครับเป็นจริงมีจริงนะครับ
ก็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  ไม่รู้นะที่ทำคนมาเป็นหมื่นๆคนประสบความสำเร็จหมด
ๆครับ
มีโชคมีลาภน้อยคน บรรดาพ่อปู่พ่อปู่ไปตัวหลังมาขอขมาทั้งนั้น
ครับ
อืม
บางคนทำไปพ่อปู่ทำคนคนไม่ขึ้น
ครับ
ครับ
แค่นั้นทำดีพาทำได้ดีอะไรอู้ยหรือปู่พอเสร็จจนอีกครั้งมา
ครับ
พ่อปู่ทั้งนี้ ผมจะไม่ลืมปู่อีกแล้วจากนั้นปู่พ่อปู่ไม่เคยโกรธใครไง
ครับ
ให้อภัยทุกคน แต่แต่บางครั้งเนี่ย เดี๋ยวนี้ไอ้บอสมันกันหมด
ครับ
ไม่ค่อยใครทำอ่ะไม่งั้นเปิดประตูถ้ำเนี่ย ถ้าเราไม่มีคนกันก็ไม่ได้
ครับ
ต้องกันไม่งั้นเข้ามาคนนี้จะมาขอคนนี้คนนี้จะมาขอแค่นั้น
ครับ
ครับ
เรายังเป็นมนุษย์ยังต้องใช้เงินอยู่อะไรอยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไปหนุ่มไปไหนต้องเติมน้ำมันอยู่ค่าค่าไฟเดือนก็เจ็ดแปดพันแล้ว
ครับ
ครับ
แค่นั้น เดี๋ยวที่เจ้าบอสเขาก็กันไว้ก็จะมีใครจะมาหาพ่อปู่
ครับ
เลยต้องติดกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยเราต้องกันไว้หมดเลยแค่นั้น
ครับ
อนาคตอนาคตถ้าเกิดผมมาไม่มีไตรเทพผมมาคนเดียวก็ขอพ่อปู่ด้วยนะครับ
ก็ก็
ไปไปส่งผู้โดยสาร
จะ โอ้จะโอ้แล้วก็จะตีกัน
ชะอำหัวหินอะไรเงี้ย อ่า
ครับ
เอ่อถ้ามาไม่มีปัญหาก็บอกเจ้าบอสเขานะขอเบอร์เจ้าบอสเขาแล้วก็จะติดต่อทำพิธีการต่างๆให้ตัดเวรตัดกรรมตัดเสริม
ครับ
อ่า
บารมี
ครับ
หรือจะครอบฝูงครอบไฟอะไรนะ
ครับ
ครอบไฟต้องใช้แหวนครอบจะไปครอบเองนะแล้วว่าตามพ่อปู่เงี้ย
ครับ
แล้วเราจะเสริม
ตัดไฟเนี่ย ตัดไฟในที่ลับ ตัดไฟอัปมงคลเนี่ยทำให้ได้
ทำให้ได้หมดแบบความต้องคุณต้องใช้แหวนหนักหนึ่งบาทนะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่แหวนอย่างนี้นะไปครอบอะไปครอบมุดไฟอยู่เงี้ยเราไปให้ผู้หญิงเขาไปครอบไฟเอาน้ำมันไปเจิมแล้วก็แล้วก็ว่าตามเรา
ครับผม ครับ
ครับ
นั่น
แล้วอย่างคนที่ว่ามีซวงมีซวงมีอะไรตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยครับอาบน้ำมนต์เขาเรียกซวงหรือเรียกอะไร
สุ คืออะไร
ไม่รู้เป็นสิ่งที่มันติดตัวมาตั้งแต่เกิด
อัปมงคล
ครับผม
อัปมงคลต้องอาบน้ำเก้าบาทครอบบาท
ครับ
อาบน้ำเก้าบาทไม่ฟาร์มแล้วต้องเอาดอกใบบัวสีขาวมา แล้วก็เขียนคาถาลงในใบบัว
พระปู่จะทำวันจันทร์ใช่ไหมครับอย่างผมนี่ทำวันจันทร์
เอ้ยแล้วเกิดวันพุธต้องทำวันจันทร์
ครับแล้วปู่ปู่จะทำช่วงไหนยัง
จะดูจะดูวิธีพี่จะดูดูหลังให้เที่ยวหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเขา
ถ้าใครจะมาทำ
ประสานงานเดี๋ยวให้ไตรเทพประสานงานก็เจ้าบอสแล้วกันวันไหนที่ว่าพ่อปู่ว่าง
ครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ช่วงนี้มันงานมันเต็มหมดเนี่ยวันนี้เลยรัดคิววันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครับ
ทีแรกจะให้ทำเมื่อวานเมื่อวาน
ครับ
งานยุ่งเลยเลยวันนี้บอกว่า
ครับ
บอกก็บอกว่าเดี๋ยวให้ไตรเทพทำแล้วกันเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็ต้องออกใช่ไหมบอส
ครับ
เดี๋ยวต้องออกต้องเอาไปทำพิธีต่อ
เอ้าปู่ ใครจะเชิญทำพิธียังไง ยังไงบ้าง อ่ะ ขายที่ดิน
ถ้าใคร ถ้าใครอยากเชิญไปทำพิธีต่างๆนะติดต่อลูกชายเบอร์อะไรบอกดิ
อ่า เบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
สี่แปดเก้าหก
สี่แปดเก้าหก
แอดไลน์ได้เลย
อ่า
เบอร์เนี้ย
add ไลน์มาได้เลยหรือติดต่อไตรเทพก็ได้
ไม่ติดต่อผม
ไม่
ผมไม่ไม่ไม่เป็นธุระให้
ไม่ไม่ไม่รับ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 
อ่าไม่รับใช่ไหมอ่างั้นติดต่อเจ้าบอสมาเลย
ไม่รับ
ติดต่อกับลูกชายปู่โดยตรง
เออ อ่าอ่าติดต่อโดยตรงมาที่เจ้าบอสเขาเนี่ยลูกชายคนที่สิบแปด
ครับ ครับ ครับ
นี่ทุกวันนี้ก็ได้เนี่ยเขาดูแลอาหารการกินเขาดูแลหมดอะไรหมด
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ได้เขาเนี่ยเคยไปใช้ด้วยเรืออยู่แล้วก็มีอาจารย์ที่ไอ้คนหนึ่งเป็นลูกน้องเจ้าบอสเขา
อ่า
ก็ไม่เคยดูแลพ่อปู่เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ
ครับผม
เอาสาธุสาธุให้เกิดมหาบารมีนะ
ครับผม
ปู่ให้พรให้
และ
ให้พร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 
พรคนดูหน่อย
ก็ขอให้ ลูกศิษย์ลูกหา ประสบแต่ความสำเร็จเกิดมหาโชคมหาลาภเกิดมาชัยมงคลในปี สองห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ดนี้ให้มีโชคมีลาภชัยมงคลคนไหนที่เกิดปีจอ ก็ให้ระวังไว้ หน่อยทำความทำดีไว้ว่าปีชง แล้วก็ปี
มาลง
มะโรง นะแค่แค่นั้นละปีอื่นก็ไม่ต้องไปนั่นอะไรกันอะไรกัน
ปู่ปู่ปู่ให้พรแบบยาวๆหน่อย
เออ อ่ะ
ให้พรแบบยาวๆเป็นสำเนียงแบบ ฟังแล้วละลื่นหูหน่อย
พ่อปู่ละลื่นได้หรอกขนาดนี้เอาแค่นี้พอ
อ่า
อ่า
เอาเอาแค่นี้พอคนเราให้ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ใช้สติ
อ่าอ่า
สมองแค่นั้นแหละสติปัญญาอย่าทำอะไรแล้วอย่าไปเชื่อใครง่ายๆทำอะไรก็ทำไต่ตองให้ดีก่อน จะดีจะชั่วชงดีชงร้ายอยู่ที่ตัวเราเนี่ยจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราปฏิบัติดีย่อมได้ดีแต่อย่าลืมทำบุญใส่บาตรทำทานมั่ง นะแค่นั้นชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองแล้วนะขอให้โชคดีมีชัยทำอะไรก็จับเงินให้ได้เงินจับทองได้ทองให้สมปรารถนาดังที่คิดนะด้วยนะโมวิทยะนะทะนะโมอุสัมติชามิเวเถิดสาธุสาธุ
ขอบคุณครับผม